สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อ้นศิลปะสิพาพี่น้องเก็บบรรยากาศ อึ่งบักยางนี่พี่น้องเด้อ นี่ครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ สงสัยสิหาหม้องมุดดิน วางไข่พี่น้อง ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้ว เอาไปต้มใส่ใบบักขามแซ่บเลยพี่น้องนั่นเด้อ นี่ครับ มุดมุดแล้วพี่น้องมุดแล้ว มุดแล้วมุดแล้วมุดแล้ว มุดแล้ว <coughs> อึ่งตัวนี้ไข่แน่นอนพี่น้องผมว่า หาหม้องไข่แล้ว ต้มใส่ใบบักขามอ่อนนี่สุดยอดพี่น้อง นี่ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง สวัสดีครับ